บางคนถึงกระทั่งแบบโทรมาหาแล้วเบียวใส่เลยก็มีนะปห้าปหกมันรู้สึกดีมากเลยเว้ยไม่เรียนแต่งหน้าการมีแฟนเนี่ยบางคลิปอันไหนที่รับไม่ได้จริงๆอ่ะจะปิดเป็นส่วนตัว <laughs> ผลงานเนี้ยเป็นผลงานที่หลายคนพูดถึงมากๆพี่กายพูดมาหน่อยได้ปะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Secret Cosplay นั่นเองวันนี้นะคะเพก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่เพเนี่ยเคยเปิดทั้งใน Facebook ไอ จี นะคะแล้วก็ในแหล่งชุมชนนะคะของ YouTube กันด้วยค่ะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกับคำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามแรกเลยก็คือคอสเพย์มาแล้วกี่ปีคะถ้านับปีนี้ด้วยก็ประมาณเจ็ดปีค่ะถามได้ไหมคะค่าใช้จ่ายในการคอสเพย์ทั้งหมดแต่ไม่นับรวมกับค่าไปภัยรวมเป็นกี่บาทคะอุ้ยเป็นคำถามที่แบบตอบยาก <laughs> คือหนึ่งเลยก็คือเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคอสเพย์ของเพย์ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณหลักร้อยถึงหลักประมาณพันนะคะจะไม่เกินจะไม่ถึงหมื่นหรอกปกติจะไม่คอถึงหมื่นคือที่มันจะไปแพงอ่ะมันจะไปแพงค่าชุด costume เวลาเราคอสเพย์ออกมาทำคลิปอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า costume เลยหนึ่งอ่ะต้องบอกก่อนนะคะว่ามันจะมี costume ที่เพย์อ่ะเข้ามาด้วยก็ตามร้านเช่าต่างๆราคา rate ราคามันก็แตกต่างกันแล้วก็จะมีเป็นพวก costume ที่เป็นชุดที่เพย์ซื้อเองอย่างชุดวันนิทัศน์ที่วันนี้ใส่มาวันนี้อะตัวเนี้ยทั้งตัวเนี่ยก็รวมๆเกือบ สองพัน แล้วนะถ้าตีเบ็ดเสร็จอะมันจะประมาณ สองพัน บาทขึ้นไปแต่ละการแต่งคอสในแต่ละตัวละครแต่ถ้าตัวละครไหนที่เช่ามาอาจจะเช่ามาเราเป็นคนอื่นเขาส่งมาสปอนเซอร์เราอะไรแบบเนี้ยอาจจะเสียค่าใช้จ่ายไม่ถึงหลักพันด้วยซ้ำอาจจะประมาณ แปดเก้าร้อย อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าอันนี้เพชรต้องบอกก่อนนะว่าการคอสเพย์เนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงเรื่องเงินอะมันคิดถึงเรื่องความชอบตัวเองดีกว่ามันอย่าไปคิดอะไรเรื่องเยอะมันก็แค่เรื่องเงินเดี๋ยวมันก็บินไป โอเคคำถามต่อไปนะคะเอ่อถ้าเจอกันในงานไหนสักงานหนึ่งจะได้ไหมคะ เจอกันในงานไหนสักงานหนึ่งหมายถึงงานคอสเพย์ใช่ไหมคุณกาย
งานไหนอะงานบวชป่ะหรืองานแต่งอะ
โอเคค่ะถ้าพูดถึงว่าไปเจอกันงานไหนสักงานหนึ่งมันได้ไหมจริงๆได้หมดแหละเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการที่จะได้เจอคนอื่นไม่ได้เป็นคนที่ panic หรืออะไรขนาดนั้นก็เจอกันได้ทุกงานค่ะหรือถ้าเฮ้ยอยากเจอเป็นการส่วนตัวอันนี้นัดได้นัดไปทงนัดไปที่ออนไลน์นัดได้นะคะถ้าเพว่างเพสะดวกไปเพก็จะไปให้นะคะคิดยังไงกับคนที่เบียวและเรียกร้องความสนใจคะรวมทั้งความคิดของคำว่าเป็นผู้ใหญ่ต้องถูกเสมอไป โอ้ my god เป็นคำถามที่ดูจริงจังมากถามว่าคิดยังไงกับคนที่เบียวอ่ะอ่ะเราต้องพูดถึงรากศัพท์ของเขาว่าเบียวก่อนมันย่อมาจากจูดีเบียวที่เป็นคำศัพท์ในรากศัพท์ของ โรคชนิดหนึ่งที่เป็นชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเนอะใช่ปะคือเป็นโรคเด็กมสองอะที่ที่ประเทศไทยเราเข้าใจนะก็คือโรคเด็กมสองก็คือเป็นโรคแบบว่าเด็กไม่โตสักทีอะไรแบบเนี้ยอะพี่ขออธิบายคร่าวๆสั้นๆแต่ถ้าอธิบายผิดต้องขออภัยไว้แต่ณที่นี้นะคะถามว่าเบียวเนี่ยถามว่าคิดยังไงหรอกับพวกที่เบียวและเรียกร้องความสนใจอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะสนใจเขาหรือเปล่านะเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยถามว่าเพเจอคนเบียวหรือเจอคนที่เรียกร้องความสนใจค่อนข้างบ่อยไหมค่อนข้างบ่อยบางคนถึงกระทั่งแบบโทรมาหาแล้วเบียวใส่เลยก็มีนะซึ่งแบบอันนี้ก็แอบน่ากลัวนิดนึงโดยส่วนตัวคิดว่าถ้าเรายิ่งสนใจเขาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองจะมีคุณค่ามากขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งโดยส่วนตัวเราก็อยากให้มองว่าเราจะสนใจเขาหรือไม่สนใจเขาดีกว่าถ้าเราเป็นคนที่แบบเอ้ยคุยกับคนเบียวได้เราชอบอะไรเบียวๆจะคุยกับเขาอันนั้นก็สิทธิของคุณแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่แบบเอ้ยฉันไม่ได้ชอบคนเบียวอ่ะก็ไม่ต้องคุยกับเขาเราก็ให้อยู่ในจุดของเราแค่นั้นพอเราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปบูลลี่เขาเอ้ยนี่เบียวอ่ะแม่งคบไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะนึกออกใช่ปะเออแล้วก็นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของทุกคนก็แล้วกันว่าเฮ้ยเราจะกระทำยังไงนะคะส่วนที่ว่าอ่ะคำถามที่เป็นส่วนที่สองนะคะที่ถามมาว่าคนที่คิดว่าเป็นผู้ใหญ่และตัวเองต้องถูกเสมอไปอันนี้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกไงดีล่ะคุณกาย
Mindset ห่วยแตกถ้าพูดตรงๆคือ mindset
พยายามพูดให้มัน soft มากเลยนะเวลาทำคลิปอะไรแบบเนี้ยนี่ก็นั่นแหละค่ะจริงๆผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ได้ถือว่าเขาถูกเสมอไปนะบางครั้งเขาอาจจะทำผิดแต่ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ไงเขาคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะเราอาบน้ำร้อนมาก่อนเด็กเราถูกเว้ยแต่ถามว่าถ้าเราแบบเราจะไปชี้หน้าด่าผู้ใหญ่มันก็ไม่ใช่อ่ะนึกออกใช่ไหมเราก็ได้แต่ทำใจค่ะ พี่เพเริ่มคอสตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับโอ้เริ่มคอสตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปีได้ประมาณช่วงวันป ห้า ปหก สิบเอ็ด ปี สิบสอง ปีประมาณนี้ ไปงานคอสเพย์ใหญ่ต้องเตรียมตัวยังไงไปบ้างครับแบบทำตัวแบบไหนอะไรแบบเนี้ยอ่าทำตัวยังไงก็ได้ที่ไม่ได้ไปละลานคนอื่นแล้วก็ไม่ได้ไปที่จะก่อความวุ่นวายอะไรแบบนี้จริงๆการทำตัวอยู่ในสังคมคอสเพย์มันก็เหมือนสังคมทั่วไปอ่ะแกก็แค่ทำตัวแบบเป็นคนปกติที่รู้จักมารยาทรู้จักคิดแล้วก็อย่าไปทำตัวเกะกะละลาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าพูดง่ายๆนะแกลองกลับไปย้อนดูคลิปมารยาทในการไปงานคอสเพย์หรือมารยาทอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้วมันเป็นคลิปเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วที่เคยทำเรียกง่ายๆมันไม่ถือว่าเป็นกฎแต่เหมือนกับว่าเป็นการรณรงค์ให้ทำมากกว่าพี่เพรู้สึกยังไงกับเวลามีคนมาขอถ่ายรูปคะถ้าเป็นตอนสมัยที่เราคอสแบบใหม่ๆเลยนะตอนที่แบบมีไฟเริ่มคอสใหม่ๆคือแบบมันรู้สึกดีมากเลยเว้ยรู้สึกแบบเฮ้ยมีคนสนใจเราขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบเนี้ยพอเราเริ่มคอสบ่อยขึ้นขอถ่ายรูปบ่อยขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันจะเริ่มกลายเป็นความเคยชินแล้วเราจะแค่รู้สึกแบบเอ้ยรู้สึกดีใจจังเลยที่มีคนมาขอถ่ายรูปแต่มันจะไม่ได้รู้สึกแบบฟูเหมือนตอนที่เราแบบเราคอสเพย์แรกๆแล้วอะอันนี้ก็คอสเพย์มาเจ็ดปีแล้วจะเอาอะไรเยอะแยะนะคะพี่เรียนแต่งหน้ายังไงเหรอคะไม่เรียนแต่งหน้าค่ะแค่ดู YouTube ค่ะแล้วก็เอามา adapt ใช้กับตัวเองก็ลองผิดลองถูกมาหลายอย่างแหละถ้าไปดูงานเก่าๆจะเห็นได้เลยว่าแบบผลงานแม่งบงมากแม่งแบบหน้าเทาคอดำมากๆเลยทุกคน
หน้าลอย
หน้าแบบรอยเป็นสกอยอย่างเงี้ยแล้วบางบางบางคลิปนี่ก็ยังแบบไปนั่งดูคลิปเก่าด้วยนะบางคลิปอันไหนที่รับไม่ได้จริงๆอ่ะจะปิดเป็นส่วนตัว คลิปไหนที่ยังพอรับได้อ่ะเขาเปิดสาธารณะไว้นะคะจริงๆการแต่งหน้าถามว่าถ้าเรียนเรียนได้ไหมมันเรียนได้ถ้าถามว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องเรียนได้ไหมก็ไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้แต่ว่าเราแค่ถ้าอยากแต่งหน้าเป็นอ่ะไม่มีงบไปดู YouTube เอาก็ได้แหละจริงๆเพต้องบอกก่อนนะคะว่าการแต่งหน้าของแต่ละประเทศหรือการแต่งหน้าคอสเพย์เนี่ยหรือการแต่งหน้าใดๆก็แล้วแต่มันไม่ได้เหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันสามารถเอามา adapt ใช้ในการที่แต่งหน้าได้อย่างเพเองอ่ะเพจะเป็นคนแต่งหน้าสไตล์จีนผสมญี่ปุ่นก็คือเป็นการแต่งหน้าที่เน้นความบางแต่ว่าจะเวลาการกรีดตาหรือเวลาการลงคิ้วอะไรบางอย่างมันจะเป็นออกสไตล์ทางจีนๆก็คือเพเอามา adapt ให้มันเข้ากับตัวเองนั่นแหละก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคนที่แต่งหน้าจะชอบในการสไตล์การแต่งหน้าแบบไหนและการแต่งหน้าแบบไหนที่จะเข้ากับตัวเองนะคะคิดถึงพี่ชาติชั่วเอาพี่ชาติชั่วกลับมาคำถามที่คิดหนักเลยอะพี่ชาติเหรอคะก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อไหร่เขาจะออกจากเกม Roblox ได้สักทีพี่ก็ไม่สามารถสามารถทราบได้นะคะเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาชาติชั่วกลับมาให้ค่ะแต่ว่าถ้าไม่มีโอกาสเราก็คงต้อง <sighs> น่าจะไม่เจอชาติชั่วอีกนานแหละนะฝึกแต่งหน้ามาประมาณกี่ปีคะวู้คือเพรู้สึกว่าการแต่งหน้าตัวเองอ่ะมันก็ไม่ได้ดีดีถึงกระทั่งแบบเราคิดว่าเฮ้ยเราแต่งหน้าแค่นี้แม่งฟูแล้วเว้ยคือเพยังคิดว่าตัวเองอ่ะยังสามารถพัฒนาการแต่งหน้าได้อีกก็เหมือนระหว่างที่เพกำลังคอสเพย์อยู่เนี่ยเพก็ฝึกแต่งหน้าไปเรื่อยๆด้วยคนเรามันพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาเราไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยการฝึกฝนของเราเนี่ยมันจบแค่แบบปีสองปีแค่นั้นจบมันไม่ใช่เหมือนการเรียนอะเรียนก็แบบเฮ้ยเรียนสามปีกูจบแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยมันคือเหมือนประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของเรานะอันนี้เพรู้สึกโดยส่วนตัวนะคะเข้าวงการคอสเพย์เพราะอะไรเหรอคะคือถ้าใครเคยไปดูคลิปเก่าเพอาจจะเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะคะแต่ขอคลิปนี้ขอตอบย่อๆว่าอ๋อข้าวพ่อแม่ค่ะแม่บอกว่าต้องครอสคู่กับพี่สาวนะคะตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าอาจจะเลิกคอสนะคะเพราะคิดว่าเออก็คอสคู่กับพี่งานเดียวก็แล้วกันนะแล้วแบบมันก็ไม่ได้เป็นไรคือเราไม่ได้คิดว่าเราอยากจะคอสแบบอยากคอสอะเราแค่แบบโดนแม่บอกว่าแกต้องไปคอสกับพี่นะจะปล่อยให้พี่แกคอสคนเดียวไม่ได้นะเว้ยแล้วก็โอเคดิวแล้วเราก็แบบคิดเลยนะเราอาจจะไม่ได้อยู่วงการนี้นานก็ได้เราอาจจะแค่แบบอุ้ยคอสงานเดียวแล้วเลิกเฮ้อไม่คอสเพย์เป็นอะไรที่เข้าแล้วออกยากค่ะเห็นไหมคะอีเพอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้แล้วก็อยู่เรื่อยๆเลยนี่ก็ยังมีไฟยังมีไฟนะยังจุดไฟให้ตัวเองได้อยู่ไม่งั้นเราจะอยู่มาเจ็ดปีได้ยังไงล่ะคุณขาแต่เราไม่ใช่ลุงคนนั้นนะ
เฮ้ย ว่าไม่พูดถึงเลยแหละ
ตัวละครตัวไหนที่คอสแล้วภูมิใจมากที่สุดน่าจะเป็นเตี่ยวเซียนจากเกม อาร์ วี นะคะงานเก่ามากนะก็ถามว่าภูมิใจตรงไหนมันน่าจะภูมิใจตรงที่ว่าผลงานเนี้ยเป็นผลงานที่หลายคนพูดถึงมากๆไม่ได้แค่เด็กคอสนะเป็นเหมือนแบบเออคนที่อยู่ในวงการเกมด้วยรวมถึงเออเกมเมอร์ชาวต่างชาติอ่ะก็จะพูดถึงผลงานนี้ของเราบ่อยมากแล้วก็ขอเอารูปผลงานของเราเนี่ยเอาไปลงทำคลิปต่างๆรวมถึงเอาไปลงแบบเอ่อตามเว็บบอร์ดของต่างประเทศด้วยรู้สึกเป็นผลงานที่รู้สึกว่าเป็นการลงทุนน้อยแต่ก็ภาคภูมิใจเหมือนกันนะเพราะชุดเตี๋ยวเซียนเช่ามานะคะไม่ได้ซื้อ <laughs> ที่ มีแฟนหรือยังครับแล้วเรื่องที่ว่าพี่มีแฟนหรือไม่มีแฟนอันไหนดีกว่ากันคะเอาง่ายๆคือน้องพยายามถามว่าการมีแฟนหรือไม่มีแฟนมันดีกว่ากันคำถามนี้ตอบไม่ยากค่ะการมีแฟนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูคนด้วยว่าคนนั้นดีกับเราหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าการไม่มีแฟนมันก็ดีไหมมันก็ดีตรงที่ว่าเราได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะแต่สุดท้ายการไม่มีแฟนมันก็ดีกว่าอยู่ดีปะวะ
ใช่จากประสบการณ์ที่โสดมาหนึ่งปี
ชอบตัวละครไหนในโตเกียวมันจิไคคะเพราะอะไรแล้วก็อยากคอสตัวละครไหนมากที่สุด main หลักคือไมกี้ค่ะ main รองคือลินโดค่ะส่วนถ้าถามว่าชอบเพราะอะไรถ้าไมกี้นี่แม่งเห็นครั้งแรกแม่งชอบเลยรู้สึกแบบเฮียผู้ชายคนนี้เลยแหละคือผู้ชายในอุดมคติฉันส่วนลินโดอันนี้ตอนแรกคิดว่าจะไม่ชอบนางเลยแต่ว่าพอไปอ่านมังงะแล้วก็ไปดูหลายๆอย่างไอ้วิจริงจริงเบลแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนิสัยลินโดเป็นนิสัยผู้ชายที่ฉันชอบเลยนี่หว่าอะไรแบบเนี้ยอ่ะต่อมาพูดถึงเรื่องว่าตอนนี้อยากคอสตัวละครไหนในโตเกียวรีเวนเจอร์มากที่สุดก็ลินโดค่ะตอนนี้ยังไม่ได้คอสลินโดทีนะคะถามว่าทำไมถึงไม่ยอมไปเช่าไม่ชอบวิกคนอื่นเขาเรารู้สึกเราอยากได้ลินโดไว้ในครอบครองนี่คิดอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้ซื้อลินโดพี่กายกู้เงินหน่อยได้ปะ
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
<laughs> โอเคค่ะต่อไปจะเป็นคำถามใน YouTube นะคะซึ่งคำถามใน YouTube มันแบบ มันเก้าสิบกว่าคำถามนะเธอถึงแม้มันจะไม่เยอะเท่ารอบอื่นแต่เราก็รู้สึกว่ามันเยอะนะคะเอาเป็นว่าเราขอจะคัดแบบสุ่มก็แล้วกันนะคะคำถามใน YouTube นะคะถ้าใครที่ไม่ได้ออกในเทปนี้ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ในเทปหน้านะคะโอเคค่ะไปเริ่มกันเลยพี่เพมีวิธีการดูแลผิวหน้าตัวเองบ้างไหมคะดูพี่เพแต่งหน้าแล้วหน้าเนียนมากค่ะคือเพอยากจะพูดกับทุกคนนะคะว่าเพเป็นคนที่ ไม่เคยดูแลหน้าตัวเองเลยตั้งแต่หลังจากที่เราเลิกลากับแฟนไป <laughs> ไม่เคยได้ดูแลหน้าตัวเองเลย
ไม่ดราม่าตัดออกนะไอ้คนตัดอะตัดออกช่วงนี้ออกไปเลยดราม่า
ได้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 เอาว่าเราอ่ะไม่ได้ดูแลผิวหน้าเรามาตั้งแต่ช่วงมต้นแล้วเพราะตอนมต้นนี่คือดูแลหนักหน่วงมากเพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงฮอร์โมนเนาะมันเป็นทรงเป็นสิว everything จิกเบลแต่โดยส่วนตัวก็คือไม่ได้ดูแลอะไรเลยนอกจากล้างหน้าทาครีมฟอกสบู่เจ็ดเรียกทาครีมไม่เรียกว่าเอ่อฟอกสบู่แล้วก็ทาครีมก็ไม่ทาด้วยนะแล้วก็นอนแค่นั้นมีไม่มีอะไรเลยถ้าเราจะซักชุดแบบเป็นชุดที่มีโลหะหรือชุดที่มีเอ่อพวก prop ติดมาด้วยเราจะซักยังไงให้สะอาดคะสำหรับคนอยู่นอกเมืองค่ะไม่มีงบปั่นแห้งวิธีการดูแลรักษาหนังไม่ให้ลอกหรือเสื่อมสภาพบ้างไหมคะเอาคำเอาคำถามแรกก่อนถามว่าจะซักพวกชุดที่มันมีอะไรพอบยังไงอะเพคิดได้เพคิดถึงร้านหนึ่งทับสาม หนึ่งทับสามเป็นร้านที่ตัดหน้าเห็นใจเรามากนะคะเพราะว่าชอบจะตัดแบบว่าพวกพ็อปที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยติดกับชุดเออถามว่าเราก็ไม่มีเครื่องปั่นแห้งเหมือนกันค่ะบ้านจนเหมือนกันนะคะ <laughs> บ้านเราไม่มีตังค์นะคะเรามีเครื่องปั่นแห้ง
มีร้านแล้วมีร้านแล้ว
ร้านอะไรอะ
ร้านพวกเวสอะไรพวกนี้ไงพวกร้าน
เอาเขาอาจจะไม่มีตังค์จ้างแบบจ้างซักไง
สี่ ไม่มันมันเป็นร้านเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคันละสี่สิบบาทมีอบแห้งอ่ะสี่สิบบาทซักธรรมดาแล้วแต่ถังหกสิบบาทแล้วก็ไม่แพงแล้วเออมันมีซักอบแห้งก็มี
อ่า อ๋อ
อ่ามันมีซักอบ
นี่คือคนมีตังค์เนี่ยแก้ปัญหาคนมีตังค์
เออไม่อันนี้คือคนขี้เกียจซักที่บ้าน <laughs> ขี้เกียจตากผ้าคือซักปุ๊บแล้วไปอบแห้งคือแห้งเลยเอาเข้าตู้เก็บเสื้อผ้าได้เลย
แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีงบนะเพแนะนำนะคะว่าเวลามันมีครบใช่ไหมเวลาเราซักอะเราก็ซักแบบอ่ะเราต้องดูด้วยว่าชนิดผ้าเป็นยังไงถ้าเป็นชนิดผ้าที่แบบว่าค่อนข้างจะหลุดง่ายแนะนำแบบซาวๆน้ำ ขยี้แค่ตรงที่สกปรกพอแต่ไม่ต้องไปเฮี้ยงชุดนะพังนะ <laughs> เคยทำมาแล้วนะมันพังนะแล้วก็ตากแต่ตอนตากเนี่ยแนะนำว่าให้บิดให้มันแห้งแบบประมาณแห้งแบบหมาดๆไม่ใช่แบบจุ่มปุ๊บปุ๊บตากไม่ใช่นะอันนั้นเดี๋ยวมันขึ้นสนิมได้นะเคยเจอเหมือนกันที่แบบว่าชุดที่ขึ้นสนิมอะไรแบบนี้จากการที่แบบเอออาจจะซักไม่ดี everything G B L ต่างๆนะคะแนะนำว่าให้บิดให้มันหมาดๆก่อนแล้วก็ค่อยตากนะคะคือต้องบอกก่อนนะคะว่างานสกรีนกับงานหนังอ่ะข้อเสียมันมีอย่างเดียวเลยที่เพมักจะเจอบ่อยๆงานสกรีนมันจะมีงานสกรีนแบบเข้าไปในเนื้อผ้าอันนี้จะไม่น่ากลัวเพราะตรงที่ว่ามันลอกปุ๊บมันก็จะหายไปเลยแต่ว่ามันจะมีมันจะมีงานสกรีนที่มันจะติดอยู่บนเนื้อผ้าแบบคล้ายๆเป็นสีน้ำมันนะคะไอ้ตัวเนี้ยดูแลรักษายากเวลาเราเก็บชุดอะเพแนะนำให้แขวนแต่ว่าถ้าแขวนไม่ได้จริงๆอะพื้นที่บ้านไม่ว่างจริงเอากระดาษไขแปะลงไปบนจุดที่มันสกรีนลายไว้ก่อนแล้วก็พับเก็บชุดนะคะถามว่าถ้าไม่พับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะสีลายสกรีนตรงนั้นอะมันจะติดกับผ้าอีกตัวหนึ่งนะคะส่วนถ้าถามว่าผ้าหนังดูแลไงให้มันไม่ลอกผ้าหนังเป็นอะไรที่ดูแลยากอะมันต้องดูนะว่าชนิดผ้าหนังเป็นยังไงถ้าเป็นผ้าหนังแบบผ้าหนังที่เป็นคล้ายๆแบบพลาสติกหน่อยคล้ายๆแผ่นพลาสติกอันนั้นดูแลง่ายตรงที่ว่าแบบซักๆสะบัดสะบัดตากได้เลยนะคะแล้วเวลาเก็บเนี่ยเพไม่ค่อยแนะนำให้พับเพราะพับอะเวลาถ้าเราพับในเออเขาเรียกอะไรระยะเวลานาน มันจะทำให้ผ้าหนังอะมันจะเกิดรอยแตกขึ้นมาได้นะคะแนะนำว่าให้เออแขวนดีกว่าดีที่สุดนะคะให้แขวนนะคะแต่ว่าถ้าในกรณีของผ้าหนังที่เป็นแบบอ่ากิบชายเสื้อแบบบางบางเอ่อ character ตัวละครมันจะแบบเออส่วนนี้เป็นกิบตรงนี้เป็นชายผ้าตรงนี้มีผ้าหนังหน่อยนึงแนะนำว่าเวลาตอนตอนเราเก็บอะเราแนะนำเลยนะว่าเวลาตอนเราเก็บเราต้องเก็บให้แบบมันแห้งอย่าให้มันชื้นเพราะถ้ามันเจออากาศชื้นหรือว่าเจอเหงื่อปุ๊บอะมันลอกได้ทุกคนนะคะก็ระวังระวังกันไว้ด้วยแต่ถามว่าผ้าหนังอะซื้อมายังไงมันก็ต้องลอกเพราะผ้าหนังมันจะมีอายุการใช้งานของมันว่าเฮ้ยใช้งานประมาณเท่านี้เท่านี้มันจะมันก็จะลอกแล้วนะคะแต่ถามว่า มันถามว่าสิ่งที่เราบอกไปเนี่ยมันแค่ช่วยยืดอายุการใช้งานไปเฉยๆแต่อย่างเงี้ยมันก็ลอกอยู่ทำใจไว้เลยถ้าซื้อชุดผ้าหนังยังไงมันก็ลอกถ้าสังเกตดีๆอะเวลาเพซื้อชุดมาปล่อยเช่าหรือซื้อชุดมาใส่เองอะไม่ค่อยซื้องานผ้าหนังเพราะเหนื่อยกับการที่แบบเฮ้ยมันลอกเออใช่แบบ น่าจะประมาณแบบสามปีอ่ะเอาถ้าแบบจะไกลๆหน่อยก็ สามสี่ ปีอย่างเงี้ยลอกอะไรแบบเนี้ยนะคะอ่ะต่อมาค่ะอยากคอสเพย์แต่ไม่กล้าคอสทำยังไงดีคะเราต้องหาความกล้าตัวเองออกมาหรือว่าถ้าใครคิดว่าเอ้ยคอสเพย์แต่ไม่กล้าคอสแนะนำชวนเพื่อนหรือไม่ก็ไปตามหาเพื่อนที่คอสเพย์อยู่แล้วแล้วก็เอ่อคอสกับเพื่อนเพว่ามันเป็นอะไรที่ work มากเพราะว่าเพก็เคยเจอเหมือนกันกับรุ่นน้องหรือว่าเป็นเพื่อนเพเองนี่แหละที่แบบเฮ้ยฉันอยากคอสว่าแต่ฉันไม่กล้าคอสอายอะไรแบบเนี้ยก็เลยว่าเฮ้ยไปคอสกับเพื่อนไหม โดยที่นางก็กล้าคอสเพราะว่านางมามากับเราก็คือแบบเอ้ยเอ้ยเพื่อนก็แต่งเหมือนกันเราก็แต่งเหมือนกันเหมือนกับเออไปใน เออเขาเรียกทีมเดียวกันมันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเรากล้าขึ้นเราอยากจะแสดงออกมากขึ้นนะคะเป้าหมายในการคอสเพลย์ของพี่คืออะไรคะและแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่ถึงจุดนี้ไอ้จุดนี้ที่ว่ามันคือจุดไหนวะ
มันจุดไหนอ่ะมันมีหลายจุดเหลือเกินอ่ะ
ถ้าถามว่าเป้าหมายในการคอสเพลย์คืออะไรเพเรียกไอเดีย เพแค่อยากทำให้ผลงานตัวเองดีขึ้นในทุกๆครั้งที่เราคอสแล้วเราก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษแบบเฮ้ยฉันจะต้องคอสเพลย์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศหรือไม่ใช่ไม่ได้มีเป้าหมายนั้นถ้าพูดรวมๆก็คือแบบเราทำเพราะเราชอบเราทำเพราะเรารักในสิ่งที่เราแบบเราคอสเพลย์อยู่ก็เราคอสเพลย์เราไม่ได้มองว่าแบบว่าเฮ้ยการคอสเพลย์คือแบบเราต้องคอสเพื่อให้ดังนะหรือว่าเราต้องคอสเพื่อให้แบบมีคน follow ผลงานเรานะคือเพย์คอสเพลย์ก็แบบเฮ้ยฉันชอบว่ะอยากคอสตัวเนี้ยซื้อมาคอสกันแล้วกันอย่างเช่นแบบช่วงที่เพย์คลั่งรักลินโดเพย์แบบเฮ้ยฉันอยากคอสลินโดจังเลยแล้วก็ไปซื้อชุดซื้อวิกมาคอสแล้วเรารู้สึกสบายใจถ่ายรูปเอ้ยฉันหน้าตาก็แบบเอ้ยก็หล่อสู้ลินโดได้เหมือนกันนะมันก็มีความรู้สึกสบายใจของเราแล้วก็อัพงานแบบโง่ๆไปเลยแบบถ้าถามว่าเวลาแบบเวลาเราอัพงานอะ เวลามีคนมาไลค์อะไรแบบเนี้ยยอมรับนะว่าหลายครั้งก็แอบตกใจเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่เวลาอัพงานไปแล้วไม่ได้ดูนะว่าแบบว่ามีคนมากดไลค์กดแชร์กดอะไรไหมเราจะมาดูอีกทีก็มาแบบเย็นๆหลังจากที่เราแบบว่า เออเลิกทำกิจกรรมของตัวเองแล้วไม่ว่าจะเป็นการเรียนการเล่นอะไรก็แล้วแต่เราก็จะมาดูว่าแบบเออมีใครคอมเมนต์อะไรปะวะแล้วเราก็จะมานั่งตอบคอมเมนต์ตอนเย็นๆตอนดึกๆเลยแล้วเราก็แอบตกใจหลายครั้งมากว่าทำไมคนมันกดไลค์เยอะจังวะแต่ว่าเราก็พยายามพัฒนาผลงานตัวเองตลอดเวลาส่วนถ้าถามว่าใครเป็นแรงบันดาลใจให้ถึงจุดนี้ เพพูดก่อนเลยนะคะว่าเป็นจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมองเขาเรียกดีล่ะไม่ค่อยที่จะเอาคนอื่นมาเป็นไอดอลเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะมองคนอื่นว่าเฮ้ยเขาเป็นรุ่นพี่อ่ะเขาเป็นคนที่งานดีกว่าเรามากเลยนะเขาเป็นคนที่แบบเราน่าเคารพนะแต่ไม่ถึงขั้นแบบเฮ้ยคนนี้คือไอดอลเรานะคือเพจะพยายามย้ำทุกคลิปนะว่าเพไม่ได้มีไอดอลแบบไอดอลจริงๆอ่ะนึกออกใช่ปะไม่ได้มีคนที่แบบเฮ้ยฉันจะเป็นตามคนนี้นะฉันแค่ทำเพราะฉันชอบแค่นั้นเอง <laughs> นะคะเอาละค่ะก็ ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ขอบคุณสตูดิโอน่ารักน่ารักนะคะจากคุณพี่กายด้วยนะคะหรือกายสวิชชี่นะคะเพจของเขาอยู่ที่ description นะคะค่ะ
Description ครับผม
พูดชื่อไม่ชัดก็ไม่ได้นะ description นะคะ สำหรับใครที่อยากจะติดต่อจ้างงานถ่ายจ้างงานตัดต่อหรือจ้าง everything jingle bell ไปติดต่อเขา เพราะเนี่ยสตูก็สตูเขากล้องก็กล้องเขาเอาว่าไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณสถานที่ในวันนี้นะคะขอบคุณตากล้องแล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย